น้องแต๋วเอาไปไว้พุ่นบอกส่วนที่เหลือ เก็บ ทั้ง
บอกแจก็อยู่นำเขา
ทั วแม่นผู้ในบ้านใหญ่เห็นบ่
มาเจ็บแล้วว่าแผ่นที่ล่าน่ะจะไปจับเห็นยังสิว่ามันตัวคอยนะ
ขาดเจ็บเนาะ ขึ้นไปได้ไปจับแผ่นจุฬาได้มันหักบ่
เออมันหักบาดนี้
แต่ตกเลย
ตกลงเลย
โอ้ยเนาะ
แต่ว่า เล็กก็ยังมีอยู่หัวเชามันบ่จัก ว่ามันสิลงมัน
ขาดจะเจ็บเลย
จัก
ขาดจะเจ็บ ทั้ง
จุบจุกนี่จุบบุกนี่บ่ได้รู้จัก
เอาถึงยังอยู่ในผมมันก็
เขากำลังกินข้าว
ก็มูที่เขาได้นี่มันก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะเปิดหรอกมันเซไปมือมันไปเท้าถึงท่าอันลูกบิดฮะ
เออ
มันจะได้เปิดบัดหมู่จะได้เข้าไปได้
ตัวนี้แล้วเข้าไป
ผู้ที่เขาไปเบิ่งมันเจิดอยู่ผู้ที่คุบไว้เมียนบัดนี่
เจอแบบเราตกมาเราเป็นวินน่ะเนาะ
โยกลงกระพานี่มันจังคอยนี่
วินหนัก หน้าเราเลย
มันจังบาทนี่
หมดเลย
นี่ก็บาทนี่ก็บาท
บาท
เออ แขนยังไม่ได้หักบ่
บวบนี่เบื้องนี่ เข้าไปอะไรเบิ่ง
เพราะไงพิษล็อก แต่ว่ากลับมาได้ตอนนี้นะ
มาแล้ว
จังหวะยังใครอยู่
อันนี้มันหูลงตาตามผาได้ตัวนี้มันจากบาทนี่
คันบ่ตกไว้
เออตัวนี้
ถ้าว่าน่าเอาหัวลงนี่เนาะจักชีจังไหนเนาะ เนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิด สุสุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับซ่อง สาบุญบ้านนาหรือว่าแม่น้องน้ำผิงตาตีบเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยโดย ตอนนี้ทางทีมงานพอสร้างเพิ่นเทกันเปื้อน เนาะเทกันเปื้อน โอ้ แดดมันแดดมันแดดมันแดด ไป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  โอ้สายจวดบ่ได้พักบ่ได้พรเด้อตอนเที่ยงนี่
อ๋อ
เร่งแล้วบัดเดียวมื้อเดียวเลยบ่ดิ
ว่าแล้วทำแล้วให้มันแล้วเลย
<laughs> ใส่เสื้อขาวมาเนาะกับเปื้อนอะไรเสื้อนี่ <laughs> เรียกว่าดิ มาบ่ได้โดด
เรียกไม่เจ้าของเนาะ <laughs> ว่าเชื่อให้เบียร์
<laughs> เสื้อเรียกเจ้าของเมื่อยดิ ดีนะบ่ใส่นิบในเราจะส่งยีนมาอีก เนาะ แต่ใส่ชุดนั้นมานี่เมียห่วงเนาะ สิใส่ทุจ้า ทุจ้าเด้อ
ไปถึงเอาไปแล้ว
ปังมาปลาอะไร เราลุงจะไปเอาม่วงก็ได้อยู่ชองได้สามหน่วย กินชองมาฝากเจ้าหน่วย ใช่ปะ โดยมาฝากจงมาให้อยู่ <laughs> เพิ่นน่ะซื้อน้ำมันเพื่อนข้างโรงเรียนน่ะ แม่เราบ่อยู่แล้วก็เจ้าปิ้นให้ดอกบุถามมาเท่าไรบ่จักว่าเท่าไรเอาเงินให้กับเจ้า20,000หัวละสามหน่วย <laughs> เอามาคืนแล้ว
ทำหน่อยๆนี่ โอ้
เลยอันบ่กล้าอันเอา เด็กน้อยเด้อเด็กน้อยอยู่กับน้องนิว
ลูกเพิ่น
แม่เราบ่อยู่เด้อบ่กล้าเอาหลายเพิ่นน่ะถามเขาเจ้าว่าเท่าไรเขาเจ้าก็บ่ฮู้ว่าสิตอบจังไดอีก แต่แม่เราไปกดมันบ่จัก
เจ้ามา
โอ้อยู่นี่ว่าแม่แล้วนะ โอ้สมพ่อ ว่าทมีว่าบ่เห็น นี่มาไว้เนาะ โอ้ โอ้ ไปยังกินข้าว
ไป
คือหลายช้อนแท้ ย่างนี่คือเขียวแท้
เดี๋ยว
แจ่วชีหนึ่งเฮ็ดคือมันนั่นแน่เนาะแต่ว่าเนาะ
ตาย
เผ็ดได้ลูกตัวนั้นน่ะจับเกลือพุ่นเคี่ยเกลืออะไรพุ่น ทำใส่เจ้ายังบ่ดีอยู่ เด้ออย่ามาโทษป้าได้
จำกันเลยก็ได้
น้ำมิดบ่พี่เอาให้ลูกเลย
ได้ละ
นะแม่ไม่ได้ว่าได้ได้ดู กรอบผักชาม่วงเนาะกัดดอดเอ้ยกินได้ ไอ้ยังมองดินนั่นสิใช่บ่นี่ ปุ้ย โอ้ รถจกรถลุด เอ้ยผิงมากกับญาติของเจ้าได้นี่สิใช่ไอ้นี่ โอ้ไวแท้เนาะทางพอแล้วบัดนี้ มาฮอดพี่เลย ว่าสิ ก็มึงนี่บาทนี่ ถอดเกือบใส่เลย ถอยมาถือหมกจกเด้อ จกอยู่ทางดังนะ เทกันเปื้อนขึ้นมันก็เฮ็ดให้เฮือนเฮาเบิ่งคือสะอาดอีกเทื่อเนาะ เวลาฝนตกมันก็บ่เปื้อน อ้าปูนบ่กัดบ่พอ
บ่เลย
ปูใส่เกิบอันนั่นเลย
บ่มีเคยบุก
มีเกิบโบก อ๋อ รุ่นขึ้นไปเหยียบเลยละเห็ด สีทนได้ดีได้เนาะ
มันกัดเนี่ยมัน
<laughs> มันกัดรถจะขาวอ่ะ <laughs> มันกัดรถเหรอถงเงินพี่นี่ไปพักไปทางหน้าก็มีแต่ธงว่าต้องหลังกระทงอันนี้
ไหน
นี่ถงเงินเจ้าอ่ะ
ทงก่อนสิ
โอ้บุกล้าใกล้ไอ้ถุงเราอ่ะ อันนี้คือสีเทนทับเลยเป็นบ่พอทอเลย
ทับเลยแล้ว
ใส่เกาะต่อเลยเนาะ
นี่ทงทางหน้าเจ้าทงทางหลังเนาะ
<laughs> นั่นแหละว่าหนีธงทั้งหน้าเอามาช่อธงทั้งหลังอีก
มาทางหลังเฮ็ดทางหลังทางหน้า
บ่กล้ายืนใกล้คนแหละ มาชิเดียวจังหวะนี้เนาะ
จังหวะ เขาจะเท่
จะได้ เพราะว่าทางนี้ก็สิจอดได้ มาพี่ต่ออีก ถ้าว่าปูนเฮทรายบ่ขาดเนาะ มันจังว่าแล้วอ่ะ ช่วงบ่ายแดดร้อนขนาด เนาะ มาเบิ่ง ทางพอเรา เท กันเปื้อน บ้านน้องแตว บ้านนี้ เป็นอะไร เฮ็ดขึ้นหน้าเหี่ยวแฮะ <laughs> ชม เรียกว่าแซ่บได้มะม่วงแล้วกรอบชอบ แซ่บ เผ็ดบางทีก็ใส่สามหน่วยหนึงกับเผ็ด ทดสอบ โอ้อยู่ทางหน้านี่ใครได้อยู่ทางดักนะฮ้อนซับ เนี่ยฮะ
แหมรถ
อือฮึ
ก็เอาเนี่ยนี่
โอ้ ยังน่ะ มันนั่นเลยก้มใส่นี่เพราะยังนั่นนี่ ดำจกแดมซับ
ละมาเลย
นะ
ไป
ให้คนตุ้ยซ้ำอยู่เนาะ <laughs> พาหล่อเขียนล่มนี่แม่งนะ <laughs> กะสิรอบหอบมันได้ มาพังเบิ่งทางนี้อีกแล้วอะ สิได้ เลยไปจัก ปียังเหลืออีกน้อยหนึ่งเนาะบ่เต็ม จงไว้ ให้ใหญ่หลายมันก็แบบมัน เห็นแหบ่งาม
ปลูกมะพริก
ปลูกพริกแม่นแม่นปลูกพริกน้องเอ้ย
พูดเลยพูดไม่ใช่ เลย
บ่น้องแต๋วไปปลูกพริกน้องแต๋วอะ ไปปลูกพริกก็ปลูก
หากันปูนเรือกับเอ้
โดยเอาซ้ำตัวที่นี่ก่อนเนาะ
สมัยไปสมัยมา
ไปเพิ่นปลูกพริกขาย ไปน้องแต๋วปลูกพริกขายเลย พอดีได้คุมพริกเลยได้นี่ สมมุติว่าได้เขาจะปลูกผักก็ตามร่องนี่เลยนี่ ได้ เนาะ
ไม่เอเอา
หน้าบ้านปลูกหน่อไม้หาต้นคูนต้นย่อ FC เพิ่นนะ แต่ว่าหน้าบ้านเนี่ยปลูกผัก ปลูกหลังบ้านพอ เนาะ เพราะมันเสียดให้หน้าบ้านเฮาหก
ยามฝนก็แล้ว
แม่น
ฝนหก
ใช้ทางใดได้ขี้ดื้อ จ้าเอ จ้าเอ
พี่จ้าในลูก จุจ้า
ในวัดท่าข้างในสีขาวแล้วเพิ่นแล้วเพิ่นสีใน มือเพิ่นเนาะ กับมือคนขี้ดื้อเลยบาดนะ ตักกลางแดดเนาะ เอาเงินให้ทั้งพ่อแล้วไปซื้อเอ็มร้อยก่อนอากาศมันร้อนเนาะ ร้อนครับ เอาพ่ออันเงินซื้อเอ็มร้อย มีจักคน มีจักคนคุณจะมา ซื้อมาหารถมาเพื่อน้องแต๋วเลย ฮะ โอเค
ยังได้ป่ะนี่
เอาเป๊ปซี่ก็ได้ขวดน้อยนะพลอย ราคาเอากันบ่
มักเอ็มร้อย
บ้านใด ชื่อเอ็มร้อยสี่
ชื่อร้อยสี่เท่าสี่คน
แล้วก็เป๊ปซี่ขวดน้อยนะขวด5,000ขวด 10,000นะ อ่ะเพิ่มอีก มาให้น้องแต๋ว บ่ได้ก็ติดหนี้กันเด้อ อากาศร้อนแนวสู้กำลังให้ทั้งพอสร้างกัน ว่าบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเวียกได้มื้อนี้กะ คิดว่าหาสิเลิกบุญเวลาเพิ่นพักผ่อนบ่พักผ่อนเลยเนาะ
พักผ่อนมาหมดมื้อ ไปส่งเต้นส่งเต้า เช้านี้ก็อยู่เช้า
แล้วเราบ่ส่งเต็นนะ แล้วบ่ละ อ๋อ โอ้ย
ครับเที่ยวไปส่งเต้น
ของพ่อเราบ่เคยขายคืออันในเวียดเนาะ
ไอ้คือเวียด
เจ้า
เอา
คือเนาะแต๋วเนาะ
บ่ฮู้ฮอดเวียดก็ยังว่าคือเวียด
ผู้เรียน <laughs> หาทางพอเราไปซื้อเอ็มร้อยมาใหายก่อน อากาศมันร้อนพาพี่ด้วยว่าพี่อย่าไปสอดตู้ มาตอนแรกก็ยังไปดิน ตอนแรกว่าสิชวนน้องแต๋วชวนทรายพอดีแต่ทั้งพ่อเพิ่นมาเฮ็ดได้บ่ได้ชวนเลยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นมาส่งกระเบื้องรถพระเจ้าค้ามันง่ายหมดนี่ ตอนแรกว่าสิชวนน้องแต๋วชวนไปพุ่น
คนได้ว่าคือเวียดแต่ยังหนุ่มอยู่เขาให้ว่าคือเวียดจ้ะ
รอยังคือวัดนี่
เฮาทำนี่ก็ยังว่าคือเวียดเนาะ
เท่าที่เป็นว่ายังคือเวียดอยู่
ยังยัก
<laughs> ปูนจักสอบนี่พอ
สอง
เดี๋ยวใส่แห่จักล้อ
หกพูดแล้ว
ใส่แห่หกล้อปูนสองสอบทราย
ไม่ใช่ลายใช่แค่ห้าล้อพอ
เออ ทรายเด้
ใช่กะ สี่ล้อ
ทรายสี่นั่นห้า อ๋อ จะไปสอบตู้ลูก
มามาเอาเลย
สีใส่น่ะกินขนมบ่เป็นสีใส่น่ะกินแต่นม
นม
กินแต่นม นมแต่ก็ซอย เนาะ
แต่นม
อ๋อ
นมอื่นก็บ่มัก
ฮะ
นมอื่นก็บ่มัก
ไอ้นั่นถ้าว่านั่นหัดให้ลูกกินนมจืดเด้อ นมมันนะนมพมุดรสจืดนะ
มันบ่กินค่ะ นมอื่นบ่กิน
เพราะว่ามันสิมีประโยชน์พอเด็กน้อยกินรสหวานน่ะ มันสิบ่นะ เฮาอันว่าภรรยาไปกินอันพมุดรสจืดเอา ถ้าว่าน้องมัน นั่นก่อน ก็คือว่าเอาได้พมุดนี่มันสิราคาแพงกว่านมตะกะซอยอีก เนาะพมุดหรือว่านมกากงัวแดงรสจืดนะ พอคนเคยกินแน่เนาะ สิเป็นรสชาตินี่บ่ได้ คือน้องพิงก็คือกัน กินนมมันได้ นมไม่เคี้ยวแล้วเพิ่นไปกินนมมันได้ งัวแดงนี่บ่กิน กากงัวแดงคือว่าเอื้อยดื้อมันงุ้มไปหยังบ่ให้นี่ มันสีนั่นโลด ปั่นปึ้งๆเนาะ ด่านนี่ เรียบร้อยมื้อนี้บ่แล้วก็บ่ นึงเราอะเพื่ออ้อมพี่อีก มานี่มื้ออื่นอาจจะเป็นมื้ออื่นเมื่อไหร่มื้อนี้อาจจะได้แต่คนนี้แล้วเราพังเบิ่งเราอะเบิ่งตัวจริงอีกเทื่อนึงเนาะ ก็ถม ดินถมไปก่อนปรับดินก่อน ตัวนี้ปรับได้ได้ไม่แต่เคลียร์แล้วด้านซ้าย พอดีเลยบอกนี่ แล้วก้อนบอกนี่เก็บออกรถน้องไอ้นี่เดี๋ยวสองสามก้อนนี่เก็บไปไว้หมองน้ำมูลผม มันจะได้เทมันเปื้อน เอาแต่ <laughs> ให้กำลังใจแม่เปล่าล่ะว่าสิใช่ เฮ้อบ่แทงแล้วบาดนี้ แห่นี่ก็คือสิพ่ออยู่เนาะเพราะว่าพูดอีกยังกองมันอีก แห่ทราย พอดีเลยพอดีได้ปรับหน้าบ้านน้องแต๋วเลย แล้วเอาแห่ยังออกมันก็โอเคเลยบัดนี้ น้องแต๋วเอาไปไว้พุ่นบอกส่วนที่เหลือ โอ้ไวแฮะ แสดงว่าห้านบ่ได้ไกลบ่ บ่ค่อยเห็นห้านค้าบ้านเจ้าจักเทื่อแต่เว้ยอยู่หม่องใด
เลยบ้าน
อยู่ ก่อนสิฮอดบ้านบ้านมันหม่องเก่าจะอยู่บ่
บ่ มันไต่ น้อง ไต่น้อง
อ่า เดี๋ยวสิหยอกเราเด้อเอ้ยสั่งเป๊ปซี่แล้วเอาโค้กมาให้บ่แม่นเหรอ <laughs> ให้สิแกล้งแล้วกัน อ๋อ กำลังมา เอา ยังลูกแจกเกลือบ่น่ะ ได้อยู่บ่พ่อ
ได้เอา
อ๋อ
สองคืน
เดือบ่
เรือ
โอ้เดือมา50,000
แต่ปกติจ่ายเงินบ่เป็นอยู่แหละเนาะ
<laughs> ใส่เงินบ่เป็น ใส่เป๊ปซี่นะ
นี่เลยแต่พี่
บ่แม่นอันนี้
ไม่ยังไงกัน
โค้กอันนี้นะ
หกเนาะ เขาเอาให้เอาเป๊ปซี่เด้อ เออ เอาโคกก็กินได้ตัว
<laughs> ได้เยอะหยอกเอาแม่ตอนเย็นๆ
เชียบน้ำ
ตอนเย็นๆนี่เปิดรถ
มาเด้อเอาเลยเด้อเอาเลยเด้อ
<coughs> เอาไปหาทางพอแล้วพุ่น อ่ะ
น้ำต้องไปชมจงทีนี้
ไว้เจ๊เจ๊ลูกเกลือนะเจ๊เจ๊
มาแม่เอาไว้มา
เอาไว้ไปลูกไป
เพชร ใช่หมดเลย
กินน้ำเป๊ปซี่แล้ว สบายฮะน้ำบัดนี่ อ่ะเต็มเอ็มร้อยก่อนพี่เด้อของเจ้าอยู่พี่เด้อ แต่ไปชื่อบ่ได้กินไห้เด้เนาะ <laughs> เด็กผู้ใหญ่ไห้บ่ได้คือเด็กน้อยไห้เด้ ไปชื่อว่าสิงัวกินวัดเอ็มร้อยเบิดเลยแล้ววะ อ่ะเติมกำลังก่อนเมื่อยมา2-3มื้อแล้วมาเด้งมาให้งานพี่ต่ออีกแล้วก็ โอ้ บวกข้างเดือนก็หลายเติบไปได้แล้วอ่ะ บัดอากาศมันร้อนซ้ำอันนี้ คืองานกับเพื่อเขาจะจัดแดวนี่ก็บ่แม่นง่ายๆเนาะ เพื่อเก็บเครื่องเคลียร์เครื่องเคลียร์ของ บัดงานจบแล้วบัดมีคนเจ็บเนาะพ่อ โอ้ว่าทั้งผัวแม่บ้าน ว่านั่นเราตก ปีนขึ้นใน โรงเรียน ที่เราปีนขึ้นนี่คือขึ้นไปเอายังก็พอจะว่าชอน
ขึ้นไปเปิดกระแจอยู่ใน
กุ
ของเขาล็อกทางในเลยบัดนี้บ่มีลูกมันบ่ทึกเลยเขาบ่ลงบิดทางในมันยิงออก
อ๋อ
ลูกบิดเด้
แล้วไงว่าลงปิดอันดาลงล็อกอันดาทุกก้อนเนาะลูกวิทย์
บอกมันลูกกันลูกบิด
ลูกวิทย์เดี๋ยวมันเป็นนั่นนะ
ใส่ลูกมันบ่ถึก
โอ้ถ้าลูกมันบ่ถึก
มันบ่แม่นลูกมันเด้
ใครได้ก็บ่ได้เพิ่นสิเข้าไป เปิดทางในถ้าเปิดทางในได้
เราขึ้นปอดแล้วทีนึงบัดนี้เราบ่ได้ล็อกจักให้ไผไปล็อกไว้นะ เราขึ้นแล้วตอนเทื่อนึงแต่เช้าพุ่นเขายังบ่ทันมาเราขึ้น
มันคือว่าขาดมันจะเกิดเจ็บ
ขัดมันจะเก็บ
เจ็บ
แต่ว่าด้วยกุญแจหันอยู่ในมือเราอยู่
อยู่น้ำทงน้ำมัด
เราเฮ็ดเสียบ่บ่ได้ว่าเก็บเอาว่าลูก
เราทิม
อือ
เก็บก็แย่อยู่คืนอยู่น้ำแล้วนั่นเราเก็บป้าเราเก็บแล้วก็ให้เราเรา
เขาไปไขแล้วมันก็ยังออกบ่ได้คันเป็นลูกมันแท้
โอ้เนาะเฮ็ดบุญแล้วบัดเจ็บ ทั้ง
แต่แย่ก็อยู่น้ำแล้วมัด
ผั วแม่นผู้ในบ้านใหญ่เห็นบ่
ขาดจะเจ็บแล้วว่าแผ่นศิลาน่ะสิไปจับเฮ็ดหยังสิว่ามันผู้คอยนะ
ขาดเจ็บเนาะ ขึ้นไปได้ไปจับแผ่นจุฬาได้มันหักบ่
เออมันหักบาดนี้
แต่ตกเลย
ตกลงเลย
โอ้ยเนาะ
แต่ว่า เล็กก็ยังมีอยู่หัวเชามันบ่จัก
เออ
ว่ามันสิลงมัน
ขาดจะเจ็บเลย
ครับมันจะจับ
ขาดจะเจ็บ ทั้ง
จุบจุบจุบบุกนี่บ่ได้รู้จัก
เอาที่ยังอยู่ในผมมันก็
เขาก็นั่งกินข้าว
ก่อหมู่ที่เขาได้นี่มันก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะเปิดหรอกมันเซไปมือมันไปเท้าถึงท่าอันลูกบิดฮะ
เออ
มันจะได้เปิดบัดหมู่จะได้เข้าไปได้
เข้าไป
ผู้ที่เขาไปเบิ่งมันเจิดอยู่ผู้ที่คุบไว้แม่นบัดนี่
เจอแบบเราตกมาเราเป็นวินน่ะเนาะ
ยุ่ง
วินหน้ามืดเลยเนาะ
โอ้ย ประมาณ15 นาทีเราลุกได้
มันหูดลงกระพาเนี่ยมันจังคอยเนี่ย
หน้าเราเลย
เออมันจังบาดนี่
มัดเลยนะ
หมดเลย
นี่ก็บาทนี่ก็บาท
บาด
เออ แขนยังไม่ได้หักบ่
บวบนี่เบื้องนี่
บวบ
เข้าไปอะไรเบิ่ง
เพราะไงพิษล็อก แต่ว่ากลับมาได้ตอนนี้นะ
มาแล้วย่าง
ย่างไฟอยู่เฮือน
ย่างขี้หมาบ่ บ้านเราเอิ้นเราย่างไฟ ย่างใบหนาดเนาะแต่เก่าใบมันให้มันจอด
ใบหนาดใบเป้าจอดเอาน่ะหมอเขาเป่าเอาน่ะ
หมอเป่า แต่บ่เป่าบ่จอดดอก
มันบวบก็สำเร็จหนึ่งได้อยู่ดอก
เรื่องลงแบบเฮาบ่ได้ตั้งโตนี่ผิดพลาดนี่เห็นพี่น้องเฮาอยู่บ้านดอก
โอ้ยคันบ่ฮู้ต้องตามพาหันด้วยมันตกลงทึบนี่มันขอยัดเรียบร้อยเลย
มันกระทึกจังหวะยังบ่ใครอยู่
อันนี้มันหูดลงตามพาได้ตัวนี้มันจังบาทนี่
ตัวนี้
ถ้าว่าเนาะเอาหัวลงนี่เนาะจักสิจังไดเนาะหัวนี่แตก
ต้องหัวลงก้อนมันหู
บ่แม่นหมอนี่
จองได้จองได้ไหลลงเลย
มันลง
มันสิคุกพื้นก่อนนี่
นานนี่เห็นนะ
มันหูดผา
หูดผาลงเนาะ
มันหูดผาลง
หูดผาลง
ตีนมันลงก่อน บัดนี้มันเอามือหันจับแผ่นศิลา
มือมันนี่สิกระเท่าพื้นมันจังหยะนี่เบื่อ
เขามันสิจับได้ก็มันจกได้แผ่นศิลาหันไปได้จก <laughs> จกกำมันคือมันหักเลยมันต่อจำแผ่นศิลาตอนนั้นมันจับมัน
ต่อมันก็พอยแผ่น
มันเนี่ยมันพอยอยู่แล้ว เพื่อมันเปิดได้ก็พอแห้งหักอย่างนี้เสียงตึมอยู่ตารางอยู่ใน
ไปเขาได้อยู่
ไปเขาได้ เอาบื้อก็ใช่ไหมบ่บากบ่ติงเลยขึ้นใจบักนี่ตก ไปทั้งแล้ววะขึ้นใจ
ฮู้นำถ้าพอเราเองแหละฮู้นำถ้าพอเราว่าในบ้านก็อยู่บ้านนะเราว่าเราทางนี้ไปชื่อม่วงเราเพราะว่าเราย่างไฟผัวเราอยู่ผัวเราตกโรงเรียนหั่นนะ
เฮาก็บ่ได้บังมันเลย เฮาก็
เดี๋ยวฮู้อยู่บ่
เมานำกระแจ
ได้ไปเยี่ยมเพิ่นอยู่บ่
แตกเอามึงเป็นหยัง
ตอนแรงๆว่างก็ไปเบิ่งน้องเลย
เดี๋ยวบังมันเอา
ตัวเองก็อยู่หันก็จนเลิกคืนนี่ก็ได้มาตนา
เดี๋ยว
ก็สิพาออกวัดพระไก่พระก้าวอยู่หน้ายันเขาไหลทั้งนั้นเลย
ย่างไปมันเช่ช่วงนี้ลมเลย
เรียวมึงเลือด
ไอ้ละตกนี่มื้อเลิกบุญมื้อ
วานนี่
มื้อวานตอนเช้าวานนี่เลยเฮามาอยู่วานนี่คือว่าจังไดนะคือจะมั่วอยู่นะ
นี่มันก็ย่างคือเลือดเมียบอกเมียเมียก็เขาก็ไปห้องหมอโลด
มันมาว่ามัน
ไปโรงหมอนะหาสิมามื้อนี้บ่
มาแต่วานนี้
มาแต่วานนี่เลย
บ่อยากก็นั่นแหละญาติหมู่เลอะเลอะญาติหมู่ตื่นมันบอกว่ามันอยู่ในงานมันนะนี่
ชิมมา
ไปโลด
ได้เอิ้นเฮาตกเทิงพุ่นนี่
ที่แบบบอกเราเนาะเฮ็ดบุญแล้ววัด
อันนี้ก็
เด็ก
เบิ่งกันเลยเด้มีแต่ว่า
เอาเงินเอาคำป้อนเขาแน่เงินรวมของว่ามันเป็นเวียก
แม่น
รวมเด้
ผูกแขนเนาะแล้วก็ผูกแขนดีช่วงเช้าก็ผูกแขนนะเรา
ปวดไปเกียดนั่นแหละ
คนอ่อนนะยออะ
เฮาก็ซอย
เราก็เฮ็ดเวียกในบ้านเนาะ
บ่ซอยบ่เป็นเด้
แม่น
มันเป็นเวียกบ้านเด้อันนี้
แม่น
เวียกรวมเด้
ก็เงินที่ว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเอาแล้วก็ร่วมกันเนาะ
ครึ่งหนึ่งกลางหนึ่งก็ดีกว่าบ่ได้
โอ้ย 40 50 เป็นน้ำใจเนาะ ก็ทั้งพอเราว่าเอาเบี้ยอันเอาเงินส่วนรวมมันนั่นมาซอยค่าหืดค่ายานำ
เจ้าเป็นมาแบบหมู่ หมู่บ่อยากเบิ่งบ่อยากซอยกับเทื่อหน้ามากับไผสิจักเฮ็ดเนาะ
แม่น ก็
เบิ่งกัน
เบิ่งกัน ดีแต่ว่า บ่เป็นหยังได
แล้วก็ธรรมดาถอแต่ตัวนี้กระดูกมันจะหยาบหน่อยนึง
ผิดโบกแล้วแม่ถ้าว่าเฮาเป่าหมอบ่อันบ้านเฮาเนาะหมออันหมอจอดนะหมอจอดน่ะได้อยู่ โอ้ย มาน้อยเอ้ยบัดเพิ่นอารมณ์ดีเอาถุงยางสวมหัวแล้วก็ห้องจิจิ
ปัญหาอย่างนี้เนาะ
เพิ่นให้อะเด้คือบ่แม่นคนน้อยนี่
จนบ่เบิ่งหน้าไผ
คือหมาน้อยเนี่ย เวลาเพิ่นให้นะ โอ้ย เอ้ย <laughs> เออเป็นแบบนี้แหละ เนาะ ป้าป้าสัน อี ทาง คุณพ่อเล่าว่าเรื่องที่ผัวในบ้านตก ไอ้ปีนขึ้นโรงเรียนน่ะเนาะพาโรงเรียน เอากุญแจล็อกในแล้วปีนขึ้นไปสิเปิดล็อก แต่ก็ผิดท่าให้พี่น้องเลย จังไดกันเนาะ เช้าไวๆเด้อ ทางพ่อผัวในบ้าน ปรับให้มันงามเนาะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ทางแม่น้องสิงก็จะได้ขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณเบิดสุสุทุกคน อ่ะคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี